วันนี้ผมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับ ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ซึ่งในขณะนี้เนี่ย ได้มีการรับมอบอำนาจจาก คุณแม่สาวิตรีแล้วก็ นะครับคุณพ่อน้องชมพู่นะครับ โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ เป็นผู้ จัดหาทนายความนะครับ มาเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายแล้วก็เป็นทีมทนายความที่ จะมาทำหน้าที่นะครับ เป็นโจทก์ร่วม กับพนักงานอัยการ ในคดีน้องชมพู่นะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแนะนำนะครับว่า เราทำในนามของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ไม่ได้ทำในนามส่วนตัวนะครับ เราเป็นรูปของคณะทำงานนะครับ ก็จะมีทนายความนะครับจำนวนสี่ท่าน แล้วก็ แยกเป็นอย่างนี้นะครับสองท่านแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นทนายความที่ทำคดีน้องชมพู่ ส่วนอีกสองท่าน ก็จะเป็นทนายที่ทำเรื่องของ การปกป้องสิทธิ์ของ คุณแม่สาวิตรีเนี่ยกับคุณพ่อนะครับอนามัย ในการที่จะมีการ ดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดในการ ให้ร้ายหรือกล่าวหา นะครับ คุณแม่สาวิตรีและคุณพ่อนั้นคุณพ่ออนามัยเนี่ยทั้งสองท่าน ในในคดีที่มีการละเมิดนะครับ ทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แนะนำนะครับว่า ซ้ายมือผมเนี่ย จะเป็น หนึ่งในทีมงานนะครับ ก็คือพี่วินัยชุมสวัสดิ์ ที่เป็นทนายความในคดีนี้ที่เป็นตัวหลักนะครับ ส่วนอีกสามท่านเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่เปิดตัวทั้งหมดนะครับ เพราะว่า ยังไม่ถึงเวลาที่จะต้องพูดนะครับ
อยากเรียนถามอะค่ะคุณคุณพี่ทนายอะค่ะเพิ่งเข้ามารับเรื่องนี้หนักใจไหมคะกังวลใจหรือหรือมีความคิดเห็นมองคดีนี้ยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลใจอะไรนะครับ เพราะว่า คืออยากอยากอยากจะชี้แจงในประเด็นของเรื่องอัศวินขี่ม้าขาวอะไรนี้ด้วยนะฮะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย อัศวินหรือว่าฮีโร่ที่แท้จริงก็คงต้องเป็น พนักงานสอบสวนนะครับตำรวจเจ้าหน้าที่นิติเวชเจ้าหน้าที่นิติวิทยาศาสตร์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับที่ให้ข้อเท็จจริงวิเคราะห์พยานหลักฐานต่างๆ ภายใต้การดำเนินการของท่านผบ.ตร.นะฮะ แล้วก็ พนักงานอัยการที่จะรับเรื่องจากพนักงานสอบสวนและส่งฟ้องแล้วก็ศาลสถิตยุติธรรมนะครับที่จะให้ความเป็นธรรมกับคุณแม่ทางเรานี้ก็จะเข้ามาในส่วนของการให้คำปรึกษาทางกฎหมายนะฮะให้กำลังใจช่วยเสริมทีมหลักนะครับ
ค่ะเรียนถามค่ะคือตอนนี้สังคมกำลังมองว่าคดีนี้มันเป็นเหมือนศึกทนายทนายชนทนาย
ครับ
แล้วฝั่งของทนายของคุณชัยพลเนี่ยเขาก็มีการหยิบยกคดีที่เขาชนะหรือคดีที่เขาทำมาแล้วชนะหลายคดีทางฝั่งเรากังวลใจไหมคะแล้วก็มองยังไงกับคำคำที่พูดว่าศึกทนายกับคดีนี้ค่ะ
ฮะ อ๋อเรื่องเรื่องนี้นะฮะคือศึกทนายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางทีมันก็เป็นวาทกรรมแต่เรื่องที่เป็นจริงแน่ๆแล้วก็คือความสูญเสียของคุณแม่นะฮะอันนี้แน่นอนส่วนใครจะเป็นผู้ต้องหาและจะไปสู่การที่ศาลจะพิพากษาลงโทษหรือไม่ก็ให้พยานหลักฐานพาไป ไม่มี ไม่มีศึกทนายนะฮะเรื่องนี้ก็คือมีฝ่ายของผู้ต้องหาแล้วก็มีฝ่ายของผู้เสียหายนะครับส่วนในเรื่องของ สถิติคดีอะไรต่างๆเนี่ย ก็ประเด็นแรกก็ต้องดูว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ยังไงนะฮะ ทีนี้ถ้ามาโต้แย้งในช่วงเวลาที่ว่าเรามีเวลาเท่ากันในหนึ่งวันเนี่ยนะฮะ การที่ว่าให้ความสำคัญกับการดูแลคดีของคุณแม่สาวิตรีเนี่ยจะสำคัญกว่ากับการโต้แย้งในประเด็นพวกนี้นะครับ
อืม กังวลใจเกี่ยวกับเรื่องพยานหลักฐานที่มีการกล่าวอ้างระบุว่าก่อนหน้านี้ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่าคุณชัยพลเป็นผู้ก่อเหตุในคดีนี้อะค่ะ
อ๋อคือนอกจากประเด็นนี้แล้วนะฮะก็ยังมีการกล่าวในลักษณะที่ว่ามีการเปิดหลักฐานออกมาหมดแล้วในลักษณะต่างๆนะฮะ ผมอยากเรียนให้ทราบว่า จากประสบการณ์ของผมนะครับในการทำงานเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายพวกนี้นะฮะพนักงานสอบสวนเนี่ยจะเปิดเอกสารออกมาเนี่ยน้อยมากนะครับ โดยเฉพาะเรื่องนี้ถ้าจะนับไปแล้วเนี่ยสิ่งที่เปิดออกมาเนี่ยแทบจะเป็นหน้าปกสำนวนด้วยซ้ำ
อืม
มีพยานหลักฐานที่ค่อนข้างจะชัดเจนในหลายๆอย่างซึ่งมันเกี่ยวกับรูปคดีซึ่งพนักงานสอบสวนก็ไม่มีวันเปิดออกมาแล้วครับในส่วนนี้จนกว่าจะถึงขั้นตอนของการพิสูจน์ความถูกผิดกันในชั้นศาลครับ
หากเปรียบเทียบภาษาชาวบ้านเหมือนตอนนี้กำลังใส่นวมแล้วไปชกกันที่ข้างในเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คุณแม่เรียนถามคุณแม่กับคุณพ่อค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะณเวลานี้ค่ะ
ดีใจค่ะโล่ง เหมือนกับว่าเราได้ยกภูเขาออกจากอกมีผู้ที่จะ มาแบ่งเบาความหนักใจความกังวลความทุกข์ต่างๆค่ะ รู้สึกขอบคุณทนายที่มาช่วยเราในวันนี้ค่ะ
กังวลใจอะไรไหมคะคุณแม่เกี่ยวกับหลักฐานอะไรต่างๆ
ทุกอย่างที่ตำรวจทำงานแม่ไม่กังวลค่ะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง แม่เชื่อว่าตำรวจทำดีที่สุดทำตามหลักฐานค่ะ
อืมเห็นบอกว่ามีรายงานว่าคุณศิระอะค่ะเขาจะเข้ามาพบคุณแม่หลังจากที่วันเนี้ยเขาไปอ่าทางคุณชัยพลเขาเข้าไปพบคุณศิระแล้วตอนนี้เรา รู้สึกยังไงคะ
เรื่องนี้เดี๋ยว พี่อัจฉริยะจะเป็นคนชี้แจงแทนแม่ค่ะ
อย่างนี้นะครับ ผม ที่ทำงานด้านช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมา มากกว่า เก้า ปีนะครับ ขอเรียนชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนคนในประเทศและต่อด้านสื่อมวลชนนะครับว่า ในคดีน้องชมพู่นะครับ เราเชื่อมั่น ในการทำงานของ ชุดสืบสวนสอบสวนภายใต้การกำกับดูแลของ พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข เราเชื่อมั่น ในกระบวนการยุติธรรม ของตำรวจของอัยการ ของศาลนะครับ ดังนั้นก็ขอบคุณท่านสสศิระ ที่จะมาพบนะครับ แต่เราเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมของ ตำรวจอัยการศาลดังนั้นเนี่ย จึงไม่ อนุญาต ให้คุณศิระเนี่ยนะครับ มาพบคุณแม่สาวิตรีนะครับในวันเสาร์ เพราะว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับประเด็นทางการเมือง นะครับ ก็เรียนชี้แจงให้ทราบเลยว่า เราไม่อนุญาตเนื่องจากเป็นมติของคณะกรรมการของชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมนะครับในทีมงานชุดนี้เนี่ย นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย เราไม่อยากให้เป็นประเด็นทางการเมืองนะครับเพราะคดีน้องชมพู่เป็นคดีอาชญากรรม ที่เกี่ยวกับคดีฆาตกรรมนะครับไม่ใช่คดีการเมืองดังนั้นเนี่ย เราจึงเรียนขอบคุณท่านสสศิระนะครับแต่ว่าทางพวกเราเนี่ยนะครับ สามารถ เอาอยู่แล้วก็ เชื่อมั่นว่า ทีมงานของผบ.ตร.พลเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ย ที่ทำงานอย่างหนักมาหนึ่งปีเต็มเนี่ย เชื่อว่ามีพยานหลักฐานนะครับ ที่สามารถเอาผิดผู้ต้องหา ในคดีนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับและเราก็ยังเชื่อมั่น อัยการจังหวัดมุกดาหารซึ่งเป็นอัยการของแผ่นดินเนี่ย นะครับ ที่เราเคยทำคดีต่างๆมาเนี่ย เราทราบว่านะครับอัยการชุดนี้ นะครับ เป็นอัยการที่ มีฝีมือในการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับขั้นตอนของพวกผมเนี่ย จะไปอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายก็คือว่าหลังจากที่อัยการ มีความเห็นสั่งฟ้องไปยังศาลแล้วนะครับ เราถึงเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมในการทำงานร่วมกับพนักงานอัยการ นะครับ ตรงขั้นตอนนี้
มีความกังวลใจไหมคะว่าหากคดีนี้เกิดอัยการสั่งไม่ฟ้องเราจะดำเนินการยังไงต่อไปคะ
มันยังไม่ถึงไม่ยังไม่ถึงที่จะพูดได้นะครับเพราะว่า วันนี้อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน ผมมั่นใจนะล้านเปอร์เซ็นต์ว่า ระดับนักสืบมืออาชีพตลอดชีวิตราชการที่จะอายุหกสิบปี นะของท่านสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขกับทีมงานเนี่ย นะ นิติวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ทีมงานชุดนี้ทำนะครับ เรามั่นใจในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็พยานแวดล้อม
ค่ะ
นะเราเชื่อว่า ในกระบวนการต่างๆเนี่ยก็จะผ่านไปสู่กระบวนการ ยุติธรรมของศาลแน่นอนนะครับ
มีอะไรฝากไปถึงฝั่ง ทนายฝั่งโน้นไหมคะ
คงไม่ครับเพราะว่า สิ่งที่เราเปิดตัวในวันนี้เนี่ย เพราะว่าสังคมผิดเพี้ยนนะครับ ผู้สูญเสียเนี่ยนะครับ กับผู้ต้องหา สถานภาพ กลับกลายเป็นว่า ผู้สูญเสียเนี่ยถูกกล่าวหา นะครับ ว่าฆ่าลูกตัวเองนะแต่ผู้ต้องหาเนี่ยกลับกลายเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ นี่คือความผิดเพี้ยนของสังคม วันนี้เราอยากจะถามเลยว่า ถ้าผู้สูญเสียทั้งสองท่านเนี่ยพ่อแม่เนี่ย จะฆ่าลูกเนี่ย แล้วได้ประโยชน์อะไร นะครับผมถามกลับเลย ได้ประโยชน์อะไรผมลงพื้นที่มา ในทีมงานทั้งหมดเนี่ยมากกว่าเจ็ดเดือนในการทำคดีนี้นะครับ เรามีพยานหลักฐานเด็ดอยู่ในมือเรามีพยานบุคคลที่สำคัญอยู่ในมือ ที่เรายังไม่ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยนะครับและเราเชื่อว่าพยานหลักฐานที่เราลงพื้นที่มาตลอดเวลาเจ็ดเดือนเนี่ยในการฝังตัวอยู่หมู่บ้านกกอกเนี่ยนะครับ เรารู้ทั้งนั้นแหละครับว่าเกิดอะไรขึ้นต้องเป็นยังไง นั้นกระบวนต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ กับอีกคนนึงเนี่ยเพิ่งมาทำคดีได้สามวันนะ ผมบอกได้เลยว่าไม่มีผู้ต้องหาคนไหนนะครับ จะพูดความจริงกับทนายทุกคน นะเพราะย่อมพูดแต่ความดีของตัวเอง ไม่พูดความชั่วของตัวเองให้คนอื่นฟังหรอกนะครับดังนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ผมอยากกราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า เราขอให้เห็นใจผู้สูญเสีย ชมรมอาชญากรรมนะครับ ช่วยเหลือแต่เหยื่ออาชญากรรมที่เป็นผู้สูญเสียก็คือผู้เสียหาย ไม่เคยอยู่ฝั่งผู้ต้องหาหรืออยู่ฝั่งโจรนะ